สวัสดีตอนเย็นๆค่ะพี่น้องมาอีกแล้วเมนูข่อย วันนี้เราจะทำเกี๊ยวปูอัดนะคะเราจะมีอันเอียงก็แผ่นเกี๊ยวเนาะแล้วก็หมูสับนะคะ แล้วก็รากผักชีแล้วก็พริกไทย <laughs> เกลือแล้วก็พริกไทย เอ้ยไอ้กระเทียม แล้วก็น้ำจิ้มเดี๋ยวจะพามาเฮ็ดน้ำจิ้มจิจุหรือว่าสั่นก็จิ้มสิเลยก็ได้เดี๋ยวแต่ว่าข่อยสิเฮ็ดสูตรน้ำจิ้มให้เบิ่งนำเนาะโอเคค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
ก่อนอื่นนะคะเฮาก็ใส่อันรากผักชีเนาะพี่น้องรากผักชีผักชีเนี่ยข่อยปลูกเองเด้อพี่น้อง อันนี้เราเอาไว้ใส่เอาใส่น้ำกระไดพี่น้องหลาน้อยมันบ่กินนั่นผักสีเขียวเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะพาหมักหมูนะคะ อันพี่น้องเอาไปโขลกเนาะอันเอียงก็สามเกลือเนี่ยไหมเอาไปตำให้มันละเอียดสามเกลือแล้วก็ใส่พริกไทยเข้าไปเนาะแต่ว่าถ้าเกิดผู้ใดบ่มีโครกก็ใส่สูตรข่อยก็ได้เด้อ <laughs> ผู้ใดบ่มีโครกก็ใส่สูตรนี่เด้อเนี่ยแครอทนี่ก็เพิ่มสีสันเนาะเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ เกลือของเรามาแล้วนะใส่หมูสับไปเลยค่ะสับลงไปเนาะพี่น้องเฮาก็ใส่ที่ว่าเฮาหั่นไว้น่ะผักชีหอมเอียงนี่ใส่ลงไปพี่น้องใส่ลงไปนะคะแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมพี่น้องใส่ไปโหลดพี่น้องกะว่ามันแซ่บแล้วก็ซีอิ๊วขาวพี่น้องตวงให้เบิ่งก็ได้ซีอิ๊วขาวจัก 2-3 ช้อนประมาณนี้เนาะใส่แป้งข้าวโพดเพื่อให้แบบว่าหมูมันเด้งอ่ะเพื่อให้หมูมันเกาะตัวนะนี่ใส่แป้งข้าวโพด2 ช้อนพอพี่น้องบ่ต้องใส่หลายแค่นี้พอนะคะเสร็จแล้วก็ขยำเลยค่ะพี่น้องขยำให้มันเข้ากันสิบอกว่าลูกสาวข่อยเพิ่นบ่กินอันผักสีเขียวนะพี่น้องแต่เดี๋ยวก็ลองแอบใส่เบิ่งแล้วกันเนาะเป็นไปได้อันพริกกระเทียมพริกไทยก็เอาไปโขลกเด้อพี่น้องเด้อโขลกให้มันละเอียด นี่ เห็นไหม เหนียวแล้ว บัดนี้ก็เอาไปเข้าตู้เย็นพี่น้อง เข้าตู้เย็นจักอยู่ประมาณ เข้าตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วเฮาสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มรอบัดนี้ เป็นกระเทียมสดพี่น้อง อันนี้เป็นกระเทียมที่ว่าซื้อในร้านนะ ไม่เห็นนะ ซื้อในร้านน่ะ เห็นไหม อันนี้คือซื้อในร้านที่มันกรอบ ไอ้ฟ้าน้อยชอบกินนะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่ ข่อยใส่อันเป็นหม้อเอาเนาะพี่น้อง เปิดเตานะคะ ข่อยใส่เป็นหม้อเจียวเอาเนาะ เพราะว่าอิหยังเกาะ ต่างประเทศน่ะพี่น้อง สามารถไปอบในไอ้ไมโครเวฟได้เนาะ แต่ว่าข่อยใส่วิธีใส่หม้อเอาเนาะ พอเฮาได้แล้วเนาะพี่น้อง เฮากะใส่ลงไปทอดเลยค่ะ แล้วก็เบาไฟลงพี่น้อง เบาไฟลงหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ได้แล้วกระเทียมเจียวหอมน่าทานมากพี่น้องเห็นไหม เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ มาตอนนี้บัดนี้มาเตรียมห่อบัดนี้พี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็ได้ คืออิหยังล่ะ อันเฮาสิเอาอันตูดอันนี้เนาะ เฮาเอาแบปะเปียะ เฮาบ่มีใบตอง เฮาใส่แบปะเปียะแทนพี่น้อง สูตรต่างประเทศเด้อ แล้วก็เจาะฮูพี่น้อง เจาะฮูนำเด้อ เนี่ย เจาะฮูเพื่อแบบว่าให้ อิหยังก็อันให้น้ำมันดำขึ้นมาจั่งซี้นะ นี่ ตามฮูเลยพี่น้อง ทาน้ำมันเนาะ ทาน้ำมันลงไปเนี่ย เพราะว่าป้องกันบ่ให้มันแบบว่า ป้องกันบ่ให้มันติดนะ หมูเราก็แช่ตู้เย็นครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะ แล้วก็เราก็มา เฮาก็เอาอัน อิหยังก็พี่น้อง ปูอัดเฮาเนาะ โอ๊ย ฟ้าดูลาม ก็แผ่นของเราเนี่ยค่ะ แผ่น แผ่นเนาะพี่น้อง แผ่นเฮาเอาไปนี่ เฮาเอาไปล้างแป้งออก ล้างแป้งออกเสีย ล้างแป้งออก เพื่ออิหยังติ เพื่อให้แบบว่าแป้งมันนุ่มสินะ เนี่ย ล้างส่ำนี้ละ จุ่มส่ำนี้ละ พอแล้ว ตึ้ง ปูอัดเฮากะวัดเอาครึ่งเดียวพอเนาะพี่น้อง เอาครึ่งหนึ่งเนาะ นี่ ปูอัดนะ ครึ่งหนึ่งแล้วเฮาก็บีบ บีบ บีบขอบมันเนี่ยพี่น้อง บีบออก บีบ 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 เห็นไหม บีบ บีบ บีบแค่ขอดออกให้มันซื่อๆ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ไส้เลยค่ะ ใส่เฮานี่ ใส่บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่ประมาณส่ำนี้พอ นี่ อันนี้มันหลายไปหน่อยหนึ่ง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง อ่ะ นี่ พอเสร็จแล้วเราก็ม้วนเลย แปะ ปึ้ง เสร็จแล้วค่ะ ทะแดน เกี๊ยว ทะแดน เห็นไหม ด้านนี้ก็ได้ เอาด้านนี้ดีกว่าสวย แล้วก็วางในโฟมเลยค่ะ เห็นบ่ แล้วก็ไปต้มไฟนึ่งประมาณ 5 นาทีเนาะ ล้างแป้งออก นี่เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะ เห็นบ่ พอเฮาเสร็จแล้วเฮาก็ยกตั้งเลย ไปอบสักประมาณ 10 ถึง 15 นาทีเนาะพี่น้อง อันนี้ที่ทำรอไว้นึ่งเด้อ นี่เห็นไหม มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ว้าว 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 เรามาเปิดหม้อกันนะคะ เห็นปะ สีสวยพี่น้อง สีสวยมากเลย นี่ พอสีสันได้แบบนี้นะ พอสีสันได้แบบนี้พี่น้อง เฮาก็จุ่มน้ำ จุ่มน้ำเนาะ นี่ จุ่มน้ำ เพื่อให้สีมันสวย แล้วก็นึ่งต่ออีก เอาน้ำจุ่มเนาะ นี่ จุ่มน้ำหรือน้ำมันก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันมีน้ำมันอยู่ในตัวเนาะพี่น้อง เพื่อไม่ให้มันแห้งอะนะ นี่ เห็นไหม นี่ ช่วงเวลาที่เรารอนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้มนะคะ เปิดไฟแล้วยัง น้ำจิ้มเฮาก็ใส่น้ำส้ม ใส่น้ำส้มลงไป เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้น้ำส้มเนาะพี่น้อง จุนะ แล้วก็ใส่น้ำซีอิ๊วขาวปกติเลยพี่น้อง ลงไปค่ะ ตาลลงไป 2 ช้อนพี่น้อง น้ำตาลบักพร้าวพี่น้อง ใส่ลงไป 2 ช้อน สี่ก้อนนะ นั่นแหละ ประมาณนี้แหละ พอเดือดได้ที่แล้วก็ปิดเตาเลยนะคะ ปิดเตาเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม นี่นะเห็นไหม แล้วก็น้ำจิ้มเราเนาะ กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวจะราดเลยหรือไม่ราดก็ได้เนาะ นี่ กินได้ทำขายอร่อยนะคะจ้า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 โอ้ยพี่น้อง สุดยอดไฮโซมาก เกี๊ยวค่อย ป้าด เกี๊ยวปูอัดเด้อค่ะเด้อ สุดยอด เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้สามีกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเสิร์ฟให้สามีกันเด้อพี่น้อง ไป ไป ไปนำกัน มา สามี มาชิมให้หน่อย Kom. Kom far. Værsgo. เอ๊ะ เร็วๆ Kom nu. เบิ่งแต่หนังลูกพี่ข่อยนะ เพิ่นน่ะพี่น้อง ปู๊ดเนื้อ เป็นจั่งใด เดี๋ยวว่า <laughs> ฮ้อนพี่น้อง Værsgo.
Hvad er det, hvidløg, det er ovenpå, eller hvad?
Ja, hvidløg.
Det smager godt.
Hvordan smager? เร็ว
Smager lidt af brændt hvidløg.
เอา Er det for brændt?
Måske.
โอ้ย Hvidløg for stærkt เพิ่นว่า
Tak, er du færdig?
ตอนนี้ได้เวลาชิมนะคะพี่น้อง ได้เวลาชิมเด้อ ว้าว คำโตๆ นะคะ เกี๊ยวปูอัดค่ะ เมื่อกี้มันฮ้อน มันฮ้อน มันลวกปาก เกี๊ยวปูอัดคำโตๆ ค่ะ เห็นไหม เนื้อได้เป็นเนื้อได้ อู้ ทำเองนะคะ ทำขายก็ไปคิดบวกลบคูณหารเอาเด้อพี่น้อง อื้อหือ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.